เอาล่ะวันนี้เราก็อยู่กันใน Mobile Legends เหมือนเดิมกับแฟนด้วย วันนี้เรามาในฮีโร่ที่มีชื่อว่าจอห์นสันนั่นเองบอกเลยว่าวันนี้เป็นรถส่งแฟนและอีกฝั่งนี้คนไทยทั้งทีมซะด้วย รู้สึกว่าช่วงนี้เจอคนไทยเยอะนะเนี่ย เอาละเปิดมาช็อตแรกโยนขวานเข้าไปแล้วก็เปิดโล่เข้าไปแบบนี้บอกเลยว่าตีคมๆแฟนผมก็ slow มันให้ต่อให้มันจะพุ่งหนีไปแค่ไหนแฟนผมก็ยังยิงถึงอยู่ดีแต่เหมือนช็อตนี้แฟนผมจะไม่ถึงผมก็เลยต้องปาขวานไปเพื่อปิด kill และช็อตต่อมาขับรถพุ่งชนไปแบบนี้แล้วก็โยนขวานไปเพื่อ stun แบบนี้บอกเลยว่าหนีไม่พ้นหนียังไงก็หนีไม่พ้นช็อตต่อมาขับรถส่งแฟนไปที่เลนบนบอกเลยว่าแฟนผมนี่สบายมากเลยมีผมไปส่งทุกที่แล้วเขาพุ่งชนเข้าไปแบบนี้แล้วก็ stun เข้าไปแบบนี้โอ้โหบอกเลยว่าแฟนผมนี่แบบเกิดจะจานอะไรตานี้อ่ะเก็บไป1 kill ก่อนเลยแฟนผมเนี่ยแล้วก็ carry มันจะหนีไปยังไงก็หนีไม่พ้นเก็บไปอีกหนึ่ง จังหวะนี้ขับรถมาตั้งแต่บ้านแล้วก็ชนไปหนึ่งทีบอกเลยว่า EP นี้นี่เป็นขับรถส่งแฟนแบบส่งรัวๆให้แฟนเกิดแบบอีกฝั่งร้องขอชีวิตอะแล้วจังหวะนี้เซเบอร์พุ่งเข้ามาคิดว่าจะเก็บแฟนผมได้แต่เรามีเพื่อนไงแล้วก็โดนแฟนผมยิงสวนไปหนึ่งที และจังหวะนี้ขับรถพุ่งชนเข้าไปโอ้แต่มือนี่ฝั่งรู้ตัวมันพุ่งลงไปแต่ผมปาขวานแต่ก็ยังไม่โดนแต่หนียังไงก็หนีไม่พ้นอ่ะเจอ combo ผมกับแฟนเข้าไปแล้วเหมือนมันแค้นไงมันวิ่งไล่ผมแต่มันไม่รู้ซะแล้วว่าผมมีแฟนนี่ไงมาทันเวลาพอดีแล้วก็ตีสวนเข้าไปโอ้โหบอกเลยไม่ได้เกิดจังหวะนี้มีไฟโอ้โหโดนเข้าไปอย่างนี้แฟนผมเก็บรัวๆเลนกลางมีไฟผมก็แฟนก็ไม่เคยพลาดอยู่แล้วพุ่งเข้ามาแบบนี้เก็บไป1 kill ก่อนเลยและแฟนผมก็ไล่ยิงเลยบอกเลยว่าของเกิดจัด จังหวะนี้จะชน mage แต่เขา flicker หลบก็เลยมาหา carry ตรงนี้เอ้าอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยโอ้โหโดนเซอร์ไพรส์ไปดิผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาอยู่ตรงนี้ได้ไงแต่ก็ตายไปซะ เอาล่ะจังหวะนี้รถส่งแฟนมาที่เลนกลางพุ่งมาเต็ม speed แล้วก็ชนเข้าไปบอกเลยเจอผมกับแฟนเข้าไปนี่ต้องร้องขอชีวิตยังไงก็ไม่รอดและจังหวะนี้ fight สุดท้ายบอกเลยว่าแฟนผมนี่ได้โชว์เทพจัดๆปาขวานโดน stun 2ตัวแบบนี้แฟนผมเก็บไป1เอาล่ะจังหวะนี้พุ่งเข้ามาแบบนี้ก็ตายเก็บไป2โอ้โหเข้ามากันกี่ตัวก็ไม่รอดจังหวะนี้เปิดโล่แล้วก็แทงให้ยาวๆเก็บไป3เอาละ mage ก็ไม่รอดครับเก็บไป4ไซเบอร์เข้ามาพุ่งอย่างนี้ตายเก็บไป5โอ้โห มีใครเก่งเท่าแฟนผมไหมครับมีแฟนแบกแบบผมหรือเปล่าแล้วก็ชนะ
Victory!